สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับยามบ่ายนะฮะของวัน พฤหัสบดีที่3 ธันวาคม 2563 ครับวันนี้มาเยี่ยมลุงแมวนะครับก็หยิบหนังสือเล่มหนึ่ง เกิดวังปารุสก์มาให้ลุงแมวด้วยซึ่งลุงแมว เป็นลูกชายของพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาลูกชายคนที่4นะครับแล้วก็ลุงแมวเกิดที่วังปารุสก์ก็จะมอบเรื่องนี้กับลุงแมวฮะมอบให้ลุงแมวก่อน นี่ฮะลุงแมว ทีนี้เดี๋ยวให้ลุงแมวเปิดหน่อยว่าลุงแมว อยู่ห้องไหนยังไงและเป็นยังไงบรรยากาศฮะแมวเคยอ่านเล่มนี้ไหมฮะ
เคยอ่านมาเมื่อเด็กๆอืม
เคยอ่านมาแล้วแต่ เมื่อเด็กๆทีน
อืมี
้มาดูว่า
อืม
อันนี้เตยซื้อไว้เมื่อปีที่แล้ว
อืมอืม
แต่อยากให้ลุงแมวมีไว้อ่านเผื่อ
อืมอืม
บันทึกความทรงจำ
อืมอืม
เดี๋ยว ห้องนี้ห้องไหนลุงแมวจำได้ไหม
ไอ้นี่มัน กว้างไปตอบไม่ได้
เดี๋ยวดูห้องเดี๋ยวค่อยๆดูเดี๋ยวเปิดไปนิดนึงครับ
อืม
ยังไม่ใช่ ลุงแมวอยู่เกิดในวังปารุสเลยเหรอลุงแมว
เกิดที่นั่นล่ะ
ทำไมไม่ไปคลอดโรงพยาบาลฮะ
อืม
คลอดในนั้นเลยเหรอลุงแมว
ไม่รู้นะไอ้ไม่ได้ถาม
แต่อยู่ที่นั่น
แต่ เกิดและโตที่นั่น
ลุงแมวอยู่วังปารุสกี่ปีฮะ
7 ปี
7 ปี
เออ
ซึ่งวังนี้ก็คือเจ้าของก็คือ
อืม
นี่แหละ
พระองค์เจ้าจุล
จักรพงศ์
มาไม่ สมเด็จ กรมขุน พิษณุโลกประชานาถ
ซึ่งเป็นพ่อ
เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถพ่อของพระองค์จุล
ครับ พ่อพระองค์จุลอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้
อ่า
ตรงไหนลุงแมวอันนี้ข้าง
ฮะ
มันมีสองวังอ่ะมันมีข้างหน้าข้างหลังอ่ะ
ไม่ใช่คือมีวังเดียวอะแต่ว่าพื้นที่เนี่ย นะทางด้าน ทิศเหนือ จดกับถนนพิษณุโลก
พระบรมรูปทรงม้า
ไอ้ถนนศรีอยุธยา
ครับ
นะด้านพระบรมหลวงนะ ตรงข้ามกับ สวนอัมพร
ครับ
แล้วก็ทางทิศใต้ จดกับถนนนะพิษณุโลก
อันนั้นมีอีกวังหนึ่ง
ไม่สองตึก
สองตึกมีสองตึกและที่ลุงแมว
มีสองตึกวังเดียวกัน
แล้วลุงแมวอยู่ตึกไหน
อยู่ตึก ทางด้านสวนอัมพร
พระบรมรูปทรงม้าและนี่คือตึกไหนครับ
อันนี้ไม่แน่ใจ นะ
ไม่
แต่เนี่ยตาประจำตระกูลของ เจ้าฟ้า กรมขุนพิษณุโลกประชานาถ
ครับ นี่ห้
จักรพงศ์
องเสวย
เห็นอย่างนี้บอกไม่ได้อ่ะ
บอกไม่ได้นะลุงแมว
อืมอืม
อันนี้ล่ะอย่างนี้นะ
อ่า อันนี้เป็นตึกที่ด้านกระทรวงศึกษา
ไม่ใช่อันนี้
อ่า
ไม่ใช่ที่ลุงแมวอยู่
ไม่ใช่นะ
แล้วจริงๆธงเจ้าจุนไม่รู้อยู่ตรงไหนฮะ
เออ
อยู่ตึกไหน
เอามา ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย อันนี้
ไม่ใช่อันนี้จิรดา
อ่ะ
จิรดาด้านหลังฮะ ตำหนักจิรดา
น่า ไม่แน่ใจนะน่าจะใช่
ครับ
น่า
แต่มันมีสองแต่ที่ผมเคยไปมันก็มีอย่างนี้เหมือนกันนะไม่รู้ใครออกแบบนะฮะคล้ายๆกัน
เนี่ยละตึกวังรถด้านหลัง
ผมก็ว่าใช่นะแต่เขาเขียนตำหนักจิรดา
ด้านหลังไอ้
ชื่อตำหนักจิรดาหรือเปล่าสมัยก่อน
ไม่รู้ชื่ออะไร
แล้วลุงแมวอยู่ห้องไหน
นะ อยู่ห้องนี้
ห้องนี้และที่ห้องไว้ศพพญาพหลนะครับ
นะ ก็เอาอยู่ถัดห้องนี้ไปข้างหน้า
ถัดห้องนี้ไป ข้างหน้านี้ก็จะมีระเบียงอีกด้านหนึ่ง
อันนี้เป็นระเบียงทางเดิน
อันนี้ระเบียงหลัง
ระเบียงหลังนะ
ครับ อันนี้ไม่รู้ที่ไหน <laughs> ย้อนความทรงจำมาลุงแมวเปิดเอง
อืมอืม
วังปารุส มันจะมีภาพบ้านอยู่ ดิ เผื่อจะมี รูปบ้านที่ลุงแมวอยู่ฮะ จริงหรือเปล่าที่เขาไม่อยากให้ลุงแมวไปวังปารุส
อืม ไปเพ่นพ่านเดี๋ยวเขาก็หมั่นไส้เอา
แล้วลุง แมวไปครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
นะ ครั้งสุดท้ายเมื่อตอน ลูกสองคนยังเล็กอยู่พาเขาไปดู ว่า
แล้วลุงแมวเจอคณะราษฎรใครบ้างฮะตอนที่อยู่วังปารุสอะ
นะ
ที่อยู่7 ปี
โอ้เยอะแยะทั้ง ทหารทั้งพลเรือนอ่ะ นะเพราะว่า คือวังปะรุษอ่ะเมื่อกี้ยังพูดไม่จบเลยว่าทางทิศเหนือเนี่ย จดกับถนน ศรียาเอ้ยถนน ศรียา
ครับ
นะ และทางทิศใต้ทางจดกับถนนพิษณุโลกมันกว้างขนาดนั้นมีตึกสองตึก ตอนสมัยที่คุณพ่อไปอยู่เนี่ยหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย นะไปอยู่ชั้นบน ชั้นล่างเนี่ยเป็นที่ทำงานของคณะราษฎรฝ่ายทหาร
อืม
นะแต่ทางด้านกระทรวงศึกษาเป็นที่ทำงานของคณะราษฎรฝ่ายพลเรือน
อืม
ซึ่งมี คุณอาลวเดชดร.ปรีดีพนมยงค์เป็นหัวหน้าฝ่ายพลเรือน
ครับ
ทำงานกันที่นั่น
อืม
แล้วก็ ทั้งสองฝ่ายก็จะมานั่งคุยกันมาอะไรกันนะที่วังปะลุตอ่ะ
ครับ
เพราะนะตอนเล็กๆอ่ะลุงแมวก็จะไปนั่งตักของพวกอาทั้งหลายแหล่เหล่านั้นน่ะที่เขาคุยกันก็ได้ยินจำได้บ้างไม่ได้บ้าง
อืม
อะไรเนี่ยแหละ
แล้วลุงแมว
อ่า
สนิทกับใครอะตอนนั้น
อ่า นะ
ใคร
ทุกคน
ใครที่เป็นพิเศษจอมพลป
ทั้งนั้นอ่ะ
จอม
คุณอาหลวงพิบูลก็ด้วยคุณอา หลวงประดิษฐ์ก็ด้วย
อืม
ทุกอานะพ่อพวกนี้เป็นรุ่นหลังคุณพ่อก็เรียกอา
ในควงอ่ะควงอภัยวงศ์ฮะ
ก็ด้วย
ควงอภัยวงศ์ประชาธิปัตย์เนี่ยนะอืม
สมัยนั้นนะก็ไม่เกี่ยวกับพรรคอะไร
ยังเป็นคณะราษฎรอยู่
นะแต่สมัยคุณอาควงยังไม่ตั้งพรรคประชาธิปัตย์ก็ ยังเป็นคณะราษฎรคนหนึ่ง
ครับ
อยู่ นะ แล้วก็พอเป็นพรรคประชาธิปัตย์อ่ะ
ก็เลย
ก็เคยไปบ้านแก ไปทีไรแกบอกมาตาแมวมานั่งตักอา แกก็อุ้มนั่งตักแล้วก็คุย แกก็ถาม
แล้วบ้านอยู่ตรงไหนฮะบ้านในควงฮะ
อยาก บ้านคุณอาควงอยู่ตรงข้ามสนามกีฬาแห่งชาติ
อืม
ถัดจากโรงเรียนช่างกลปทุมวันลงไปทางด้านทิศตะวันออก
อืม
จำซอยไม่ได้แล้วเป็นซอยเข้าไปในซอยลืมไปละมันนานเกินไป ทุกปี ไปนั่งตาแมวมานั่งตักอา วันนี้มีอะไรจะถามอาอะไรอย่างเงี้ย ทำไมคุณอาถึงเป็น ทหารพันตรี แกก็หัวเราะกักกักนะแล้วแกบอกอ๋อก็อีตาแปลกสิ มันต้องการให้อาไปเป็นผู้ใต้บัญชามัน
<laughs>
มันก็ตั้งยศให้อา
อ๋อ
อาต้องเดินทางไปรายงานตัวกับมันที่ถ้ำของมันที่ ไอ อะไร
ลพบุรี
เดี๋ยวก่อนนะไอ้ตรงนั้นเขาเรียกตำบลอะไร ดูสิ ไม่ได้นึกถึงนานนะน่า ที่ถ้ำของมันอ่ะที่นั่นอ่ะ
ลพบุรีป่ะฮะ
ก็ที่ลพบุรีอ่ะ ตำบลอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนมันมี
เขาพระงาม
ไม่ใช่ตอนนั้นยังไม่เป็น
อะไร
ยังเป็นแค่เขาไป
ตึกชาโดหรือเปล่าลุงแม่
ตึกชาโต้อ่ะ
ตึกชาโต้เนาะ
ชาโต้ของฝรั่งเศสก็สร้างตึกชาโต้ก็แบบฝรั่งเศส แล้วก็ สร้าง ไอ้เนี่ย อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกับไอ้ถนนราชดำเนินอ่ะซึ่งเดิมมาเป็นถนนกรวด แล้วก็สร้างตึกสองข้างเนี่ย ให้เหมือนกับถนนชองเอลิเซ่ ที่ฝรั่งเศส
อืม
นั่นแหละ ตลอดทั้งสองฝั่งถนน
ครับ
เดิมมันเป็นไอ้ตรงสี่แยกคอกวัวก็เป็น คอกของแขกของวัวที่แขกเลี้ยง
อืม
แล้วก็ไอ้นอกนั้นก็ เป็นป่าละเมาะแล้วก็ถนนก็ราชดำเนินกลางก็เป็นถนนโรยกรวด แต่พอสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วถึงได้ ตกแต่งให้เป็นถนนคอนกรีตเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยที่สวยงามมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละ
ผมเคยไปเที่ยววังปารุสมันจะมีเขาเรียกอะไรลุงแมวที่หลบที่หลุมหลบระเบิดอะหลุมหลบภัยครับด้านข้าง
หลุมหลบภัย
ลุงแมวเคยไปหลบไหมเนี่ย
เคยเล็กๆแล้วก็เวลาเครื่องบินมาทิ้งระเบิดนะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนก็ต้องหลบไปอยู่ที่นั่น
อ๋อ
ในหลุมหลบภัยนั้น นะซึ่ง ลุงแมวเขียนเล่าไว้ เรื่องเล่าจากความทรงจำตอน น้ำ ซึ่งเล่าตั้งแต่ลุงแมวเกิดจำความได้ได้พบเห็นอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับน้ำรวมทั้งวังปารุสก์ด้วย
อืม
นะแล้วก็ เล่าไว้หมดว่าลุงแมวเป็นคนอยู่สุขไม่เป็น นะเดินไปทั่ววังปารุสก์ รู้จักหมดว่าเอ้ยตรงไหนเป็นอะไรยังไงแล้วนะ ถ้ำที่เป็นอุโมงค์หลบภัยเนี่ยมีอยู่สองแห่ง
โอ้
นะ แห่งหนึ่งก็อยู่ริม รั้วติดกำแพงติดกับถนนลาดดำเนินนอก อีกแห่งหนึ่งอยู่ถัดลงไปหลังบ้านคุณอาหลวงอดุลเดชจรัส นะ เป็นภูเขา ขนาดย่อมย่อม
อืม
มามีถ้ำอยู่ใต้ภูเขา
อยู่ในวังปารุสนะฮะ
ในวังปารุสนะแล้วข้างบนเป็นศาลามีบันไดขึ้นไปบันไดหินขึ้นไปข้างบนเป็นศาลาสำหรับตรวจไปได้รอบเลย
แล้วทุกวันนี้มันยังมีอยู่ไหมลุงแมว
อ ยู่ทางด้านใกล้กับพลหนึ่ง
แล้วทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมฮะ
เดี๋ยวนี้น่าจะยังมีอยู่นะเพราะเป็นของที่ไม่น่าจะถูกทุบ
อืม
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีตรงไหนที่ ลุงแมวไม่ได้เดินไปเลยแม้แต่บ้านพักพวก เจ้าหน้าที่ประจำวังปารุสก์ที่อยู่ด้านหลังติดกับด้านพลหนึ่ง คือทางด้านทิศใต้เนี่ยกำแพงรั้วทางทิศใต้อยู่ติดกับคลองแม่งเสง ซึ่งฝั่ง คลองตรงข้ามก็เป็นพลหนึ่งเดี๋ยวนี้ นะ
แล้วตอนนั้นกระทรวงศึกษาเป็นอะไรฮะ
การศึกษาก็เป็น
กระทรวงศึกษาอยู่แล้วนะฮะ
ไม่รู้เป็นวังของ
วังจันทร์เกษม
กรมหลวงอะไรไม่รู้ เพราะว่าสมัยนั้นนะร.5เนี่ยท่านทรงสร้างวังให้ลูกๆหลายแห่ง
อืม
อย่างเช่นที่วัชิระ ก็ วังสุโขทัยของกรมขุนสุโขทัยประชานาถ
ครับ
นะก็คือ
สุขใจธรรมราชา
รัชกาลที่ 7นะ
ร7ร7ร7 ฮะ
อ่า
รอ 7
แล้วก็วังทั้งนั้นถนนราชดำเนินนอก
ใช่ใช่วังบางขุนพรหม วังบางขุนพรหมก็ใช่
ถนนนะถนนสามเสนเนี่ยทั้งหมด
วังนางเลิ้งก็ใช่
อ่าอ่า
วังนางเลิ้งที่
นางเลิ้งก็มี วังของกรมหลวงชุมพร
ใช่
ที่เป็น โรงเรียนพาณิชยการพระนครแล้วก็เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ วิทยาลัยอะไรอ่ะ นะเสร็จแล้ววังของกรมหลวง
แต่
รู้สึกจะสิงหวิกรมเกรียงไกรอยู่ฝั่งตรงข้าม มาสนามม้านางเลิ้งอะทางด้าน
วังชายาหรือเปล่า
หันหน้าออกจากสนามม้านางเลิ้งทางด้านขวาก็คือวังของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรทางด้านซ้ายก็คือวังของกรมหลวงสิงหวิกรมเกรียงไกรมั้ง
วังชายาหรือเปล่าลุงแมว
อะชื่อวังอะไรจำไม่ได้
เรียกวังชายาใช่ไหม
แล้วก็ไอ้ที่นัดหลานหลวง
อืม
ก็เป็น วังของที่เรียกถนนหลานหลวงอ่ะก็เป็นวังของ
พวกดิสกุล
กรมพระสวัสดิ์ อะไรที่เป็น พระบิดาของพระนางลำไพอ่ะ
อ๋อพระสวัสดิวัตน์
นั่นล่ะ ก็ตระกูล เนี่ยล่ะเดี๋ยวนี้มีพลเรือเอกนายแพทย์อะไร ดูสิ
ลืม
ท่านปุสาร หม่อมเจ้าปุสารสวัสดิวัฒน์ ว่าเป็นตระกูลสวัสดิวัฒน์อยู่ทางด้านนั้น
ครับ
ไอ้ถนนจากคลองมหานาคอะมาถนนไอ้คลองมลาภูที่ผ่านฟ้า
ครับ
นั่นล่ะ
มีวังดิสพวกดิสกุลนะใครอ่ะ
อืม
กรมพระยาดำรง
ไม่ของสวัสดิวัฒน์ก็สวัสดิวัฒน์กรมพญาดำรงกับกรมพญานฤทธิ์ท่านรู้สึกจะประทับอยู่วังทางด้านคลองเตย
มี ต่อครับครับ ครับ และลุงแมวออกจากวังปารุสปีไหนฮะ
อายุ8 ขวบ
แล้วทำไมถึงออกฮะ
ก็จอมพลป หลังจากเผาศพคุณพ่อแล้ว จอมพลปก็ ทำรัฐประหารเนี่ย
อืม
ร่วมกับจอมพลปพลโทผิน
ฮะ
ก็หลวงคุณหลวงชำนาญยุทธศาสตร์
อืม
นะ แล้วก็ ไป นั่นละไปขอคุณแม่ จะขอใช้ตึกวังปรุษ
ฮะ
เป็นที่ทำการกองบัญชาการคณะรัฐประหาร
โอ้
นะ
โห
แล้วก็ให้คุณแม่ไปอยู่ที่บ้านของท่านที่กรมปตอ
อ๋อ
ที่เกียรติกายติดกับคลองบางซื่อ ตีนสะพานพิบูล
และจอมพลปนี่พักที่ไหนฮะ
ฮะ
วังสวนกุหลาบฮะ
ตอนสมัย เป็นนายกต่อจากคุณพ่อก็ใช้วังสวนกุหลาบ
อืม
เป็นที่เป็นทำเนียบ
ครับ
แต่บ้านของท่านเนี่ย มี สองแห่ง นะคือ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ตรงไหนตรงสี่แยกบางโพ เพราะเป็นบ้านพ่อแม่เป็นสวน
อืม
ทุเรียน
อืม
ท่านถึงเรียนที่โรงเรียนอะไร ปากน้ำอ่ะไอตรงโรงเรียนอะไรตรงทางไปเมืองนนท์อ่ะทางริม
วัดเขมา
วัดเขมานะ ท่านถึงเรียนที่นั่น พอท่านมีอำนาจท่านถึงสร้างไอ้คลองไอ้สะพานข้ามคลองบางซื่ออีตรงข้างปตอ นะสะพานปูน
แล้วมันไปเป็นที่ทรัพย์สินได้ไงลุงแมว
นะ
วังปารุสเนี่ยฮะ มันเป็นกลายเป็นที่ทรัพย์สินนะ
อ้าว ก็ใช่สิ
แล้วต้องรู้สึกต้องจ่ายค่าเช่าให้กับทรัพย์สินนะ
ก็ รัชกาลที่ห้าสร้าง ฮะ ก็ เอารายได้เนี่ย ให้กับผู้ที่เป็นประมุขของประเทศในตำแหน่งพระมหากษัตริย์อยู่ได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ก็ เล่าได้แค่นี้
ในหน้า456มีรูปพลเอกพญาพหลคุณพ่อลุงแมวอันนี้ใครลุง
ก็คุณอาหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์
หลวงธำรงนวสวัสดิ์กับ อันนี้ท่านบอกว่าสองภาพบน
อืม
พลพญาพหลในฐานะนายกรัฐมนตรีและหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์
อืม อืมอืม
ฐานะรัฐมนตรีมหาดไทย
อืมอืม
สวมแว่นดำสนิทมารับด้วย
อืมอืม
ลุงแมวไม่เกิดมั้งตอนนั้นน่ะ
อืม อืม
81
81ยังไม่เกิด
พระองค์เจ้าอาทิตย์อาภา
ทิพยอาภา
ทิพยอาภา
อ่า
ผู้สำเร็จราชการเดิน
อ่า
นำผู้แต่งออกจากสถานีไปรถขึ้นรถ
เป็นลูกเสด็จเตี่ย พระองค์เจ้าอาทิตย์
นี่พ่อลุงแมวมารับ
อืมอืม
แต่ก็อยู่วังปารุสเนาะเนี่ยพระองค์เจ้า
อืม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 
หัวนี้ยังหล่อเลย
อ่าอ่า
ก็ในเล่มเนี่ยในหน้า200กว่าเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
พ่อลุงแมวอ่ะ
อืม
คณะราษฎรขอยืมเงินนะเนี่ย
อืม
ขอยืมเงิน รัฐบาลพลเอกพญาพหล ขอยืมเงินพระองค์เจ้าจุล800,000
อืมอืม
โหพระองค์เจ้าจุลนี่รวยนะลุงแมว
อืมอ้าวโอ้
แสนครับเนี่ยเขาบอกเนี่ยอายุ 25เอง
อืม อืม อืมอืม
อายุ25รัฐบาลต้องการเงินเนี่ย
อืม อืม
ให้ทันทีเลย800,000
อืมอืมอืม
รวยมาก
อืมอืม รัฐบาลคงตอนนั้น
ไหนพ่อลุงแมวนอนตรงไหน
นี่ทางนี้ที่เสียก็เสียที่ตรงนี้
เสียตรงนี้เลยนะฮะ
อ่า
พญาพหลเสียตรงนี้พ่อพหล
อ่า แต่ ไอ้ห้องเนี้ยไอ้ด้านบนเนี่ยมันมีสองตอน ตอนหลังเนี่ยเป็นห้องนอนกับห้องน้ำ ที่พวก ลุงแมวเนี่ยใช้อาบน้ำ แล้วก็ไอ้ตอนหน้าเนี่ย เดิมเป็น คือ ลูกทั้ง7คนเนี่ยจะอยู่ทั้งด้านหน้าด้านหลังหมด
แล้วห้องทำงาน
ห้องทำงานของคณะเลขาของคุณพ่ออยู่ทางนี้
ห้องทำงาน
อยู่ทางซีกนี้ชั้นบน
ห้องทำงานชั้นบนลุงแมวนอนตรงนี้ที่ห้องนี้
ห้องนี้มานอนที่หลังแต่ตอนแรกก็นอน ห้องข้างหน้าที่เป็นที่ไว้โกด
แล้วข้างล่างนี้เป็นอะไรด้านหน้าข้างล่างครับ
ไอ้นี่เป็นลานเป็นระเบียง ระเบียงแถวที่เดินมาห้องนี้ใช้ทำอะไรจำไม่ได้แต่ว่าครัวเนี่ยจะอยู่หลังตึกนี้
อืม
นะห้องครัวเนี่ยจะอยู่หลังตึกนี้นะ แล้วก็ ไอ้ข้างหน้าเนี่ยนะไอ้ชั้นล่างเนี่ยเป็นคณะเลขาคณะ นายทหารคนสนิท และข้างหน้าเนี่ย จะเป็นห้องใหญ่เหมือนกับห้องชั้นบนอ่ะที่ไว้โกดอ่ะ ข้างหน้าตอนสมัยคุณพ่ออยู่ เอาหนังเรื่องพระนาง แอนนากับพระเจ้ากรุงสยาม
อืม
มาฉาย ที่ชั้นล่างด้วย นะ และครั้งหนึ่งมีงานจัดเลี้ยงที่วังปรุษ แล้วก็ ก็เอา ห้อยเทียนเหลาหรืออะไรมาเสร็จแล้วก็ทำกับข้าวเนี่ยไอ้ กุ๊กที่ทำกับข้าวนะทำไปทำมาไม่รู้ไปทำอะไรผึ้งหลวงมาให้โอ้โหมันวิ่งไล่ต่อย วิ่งหนีกันกระเจิงเลย นะมีงานเลี้ยงที่วังปรุษ
แล้วก็คุณพ่อเสียตรงนี้
และอีกตรงนี้จะมีต้นพิกุล ใหญ่มากเลยขึ้นสูงท่วมหลังคาเลย นะต้น
อืม
ไม่ทราบไอ้ตอนนั้นยังไม่ได้ปลูกมั้งหรือเพิ่งปลูกก็ไม่รู้แต่สมัยลุงแมว จำได้เนี่ยต้นพิกุลใหญ่เลยไก่ที่คุณพ่อเลี้ยงอ่ะไก่ป่าทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะกลางคืนจะขึ้นไปนอนอยู่บน
แล้วกินข้าวตรงไหนลุงแมวกินข้าว
ไม่แน่
ครับ
สมัยคุณพ่ออยู่บางทีก็ทานชั้นบนที่ระเบียงเนี่ย นะทางเดินระเบียง
แล้วก็มองไปก็จะเห็นพระบรมรูปทรงไม้นะ
ไม่ต้องไปอยู่ข้างหน้าซึ่งเป็นมุกนะ มุกคล้ายๆอย่างเนี้ยแต่ว่าไม่เหมือนกันนัก คล้ายๆอย่างเนี้ยมุกเนี่ย นะ อืม
นี่ลุงแมวที่วังปะลุดนะครับ
อืมอืม
หน้าเหมือนใครเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่เนี่ย
<laughs> ไม่รู้นะ นี่ตึกวังปรุษต่อไปถ่ายตอนที่เขากำลัง ซ่อมแซม พาลูกสองคนไปดู
อืม
นี่เป็นอย่างนี้
นี่ด้านหน้านะครับ
นี่ด้านหน้าที่ลุงแมวนอนกับพี่ชาย แล้วก็พวกผู้หญิงเขานอนห้องข้างหลัง และข้างล่างเนี่ยเป็นที่ฉายหนัง นะ
อันนี้แหละที่ว่า
ไอเนี่ยเป็น ที่จอดรถขึ้นลงของคุณพ่อ
ใครนะ พญาพหลไล่ฟันพญาทรงสุรเดชเหรอ
โน่นตรงโน้นข้างในไอ้ตรงบันไดไม่ใช่ไล่ฟันอ่ะ
อ๋อ
เอามีดมาถือไม่ได้ฟันอ่ะเพราะโกรธไอ้ที่พญาทรงอ่ะนี่ตรงนี้ตรงตึกนี่ทหารยาม ลงมารับแขกพอเสร็จแล้วพอนั่นพระทหารยามติดดาบไปปืน เฉียงอาวุธไม่ยอมให้ เข้าให้ขึ้น
อ้าว ทำไมฮะ
บอกพญาทรงสั่ง
โอ้โห
คุณพ่อถึงตะโกนเรียกไอ้ทรงไอ้ทรงมึงลงมาดูมึงทำอะไรเนี่ย รองผู้บัญชาการทหารบกแต่
ทหารสมัยก่อนทำไมต้องมีที่พาดเนาะลุงแมวเนาะ แล้วก็ทำไมต้องมีเข็มขัดตรงนี้
เอาแบบฝรั่งยึดกับเข็มขัดนะไอ้สายเนี่ย
เออ เออทำไมต้องมีอย่างนั้นนะ
รัดเอว
แล้วหมวกก็จะกลม
หมวกแค่กะโล่ แค่หมวกกะโล่ แล้วก็ตาหน้าหมวกเนี่ย ถ่ายจากทางด้านทิศใต้ ไอ้นี่เป็นมุกไอ้นี่ห้องหน้ามุกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ตอนค่ำๆเนี่ยหลังจากทานข้าวเย็นนะก็จะมานั่งคุยกัน ก็เอาลูกมาอุ้มมากอด นี่แหละ ข้างบน
แล้วจริงหรือเปล่าฮะลุงแมวที่เขาบอกว่าพญาพหลตายแล้วไม่มีตังค์ทำศพจริงไหม
ก็ เชิงจริงๆอ่ะเพราะว่าเงินสดอ่ะที่บ้านแทบจะไม่มี นะแต่ว่า ตอนที่คุณพ่อจะเสียเนี่ย คุณอาหลวงวติดคุณอาหลวงธำรงคุณอาหลวงอดุลเนี่ยมาขอดูกัน พาคุณหมอนิดเวชวิสิทธิ์ นะตอนหลังไปเป็นแพทย์ประจำพระองค์อ่ะ คุณหมอนิดนะมาดูแลคุณพ่อมาฉีดยาฉีดอะไรให้ นะไอ้นี่งานศพ ไอ้ที่วัดเบญจ ตอน จะเข้าประตูวัด
อืม เพราะว่าวัด เพราะว่า วังปารุสกับ วัดเบญจาใกล้กันเลยใช่ไหมแมวเดินนิดหน่อย
ก็ ห่างกันคนละถนน
ข้าม นิดเดียว ครับ
แล้วคุณพ่อก็จำพรรษาตอนบวชนะ จำพรรษาที่วัดเบญจ
ลุงแมวไปเยี่ยมท่านดิ
ไปนั่งตักด้วย นั่งหน้า พระ
เออใช่
คือคุณพ่อกับคุณหลวงแพทย์ บวชพร้อมกันที่วัดพระศรีมหาธาตุแล้วมาจำพรรษาที่วัดเบญจ
ครับ
ก็ พี่ชายกับลุงแมวก็ไปนั่งตักพระทั้งสององค์
อืม
ถ่ายแล้วไม่รู้รูปนั้นไปไหน